จะเรียกว่าปรากฏการณ์แมท ภีรนีย์ก็น่าจะได้นะคะ เรียกว่าขาเผือกเนี่ยรอเธอสัมภาษณ์ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเธอจะออกสัมภาษณ์นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ หลังจากคราวก่อนนะ ให้สัมภาษณ์แบบห้าวเป้งไปแล้วนะคะ ก็แอดพามาดูคอมเมนต์ค่ะ ตอนนี้เขารอกันอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าดันออกงานวันศุกร์ด้วยนะคะ คนก็เริ่มว่างนะคะ รอค่ะ รอ เขาบอกว่าอะไรเนี่ย รองจากข่าวหมูป่าก็น่าจะแมทนี่แหละที่ทำคนไทยสามัคคีกันขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าห้ามร้องไห้นะคะ ห้ามเรียบร้อยค่ะ มันไม่อิน นะคะ หลายคนก็เริ่มรอสัมภาษณ์นะ แอดเองก็รอดูอยู่เช่นกันค่ะ สื่อต้องมีมารยาทนิดนึงนะคะ จะไปถามน้องเขาว่าหอบผ้าหอบผ่อนไปเฝ้าผู้ชายถึงเขาใหญ่แล้วยังจะไปถามน้องเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะนะ น่าจะมาทรงเนิบๆน้ำตาคลออ้อยส้อยเบาๆเศร้าๆนะ ก็มีการคาดเดากันค่ะว่าเธอจะออกมาให้สัมภาษณ์ในรูปแบบไหนนะ บางคนก็กลัวค่ะ กลัวเดี๋ยวคนไทยจะกลับไปสงสาร อ่าแหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าเธอออกมาพูดความจริงนะคะ ก็อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะคะ จากสถานการณ์ความไม่สงบแล้วทางผู้จัดอาจจะวางแผนให้เธอออกมาสร้างกระแสนะคะ อืม ก็เป็นได้ค่ะ ก็ตั้งใจเลยนะคะว่าถ้าใครจ้างก็จะไม่สนับสนุนสินค้า โถอย่าเลยค่ะ คนสร้างก็ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ แต่ Cartier ก็อย่างที่ทราบค่ะ เป็นแบรนด์หรูนะคะ ราคาก็แพงพอสมควรค่ะ <laughs> ก็มีการแซวนิดนึงนะคะ แมททำดีที่สุดแล้ว ไม่เคยเห็นใครทำได้ขนาดนี้ ทำให้คนเกลียดเกือบทั้งประเทศ แหม อันนี้ก็ เธอก็มีทีมของเธอค่ะ <laughs> สัมภาษณ์อะไรเพื่ออะไรก็รู้ว่าดาราคนนี้นิสัยเป็นยังไง ก็ต้องมารอดูนะคะว่าคราวนี้เธอจะออกมารูปแบบไหนค่ะ บางคนบอกว่าเล่นละครสวมบทบาทเป็นคนอื่นไม่ดัง พอสวมบทตัวเองเท่านั้นแหละเปรี้ยงปร้างเลย ก็มีการแซวกันเกิดขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าแอดก็เอา เนี่ยค่ะ คอมเมนต์ต่างๆมาให้ดูแล้วกันค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะหลายคนก็ใจจดใจจ่อรอว่าเธอจะสัมภาษณ์ยังไงนะ แอดเองก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าคราว คราวที่แล้วเรียกว่าผิดคาดห้าวเป้งจนงงทั้งสื่อแล้วก็ งงทั้งผลตอบรับนะคะ ของประชาชนที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะ ถ้าเดี๋ยวเขาเคลื่อนไหวอะไรใหม่ๆ แอดจะเอามาลงให้ดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ